ซื้อเลขไปซื้อเลขไปจำไม่ได้มันมีหลายเลขซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะหลายใบเลยทำไมอ่ะได้เลขมาจากอะไรอม่พูดเริ่มเลยฮะหนูเพิ่งไปไหว้เริ่มวันนี้ใช่วันนั้นเดี๋ยว้อะไรวันนั้นวันนั้นเจ็ดหกไปเจ็ดแปดหกหรืออะไรสักอย่างปะใช่ก็คือคือเริ่มต้นจากต้นปีวันเกิดหนูเฮ้ยแล้วมันออกอะไรเนี่ย วายถูกไม่ถูกเราปรจําเลยเปลี่ยนประเด็นเลยเรอบนี้เร่าถามปกติเราเล่นหวยบ่อยไหมไม่บ่อยไม่บ่อยเขาทางเลยสิไลิ้นมึงไงวายอย่ามาพูดคําว่าหวยนะลอตเตอรี่อ่านแล้วอตเตอรี่ปกติเราชอบเล่นไหมลอตเตอรี่ค่ะก็เล่นบ้างนิดหน่อยทับแล้วนิดหน่อยทําไมทําไมถึงชอบเสียงโชมเลยก็หนูอยากรวยทางรัาอ่ะ ทำงานมันเหนื่อยอไงก็เจ็ดวันการละครก็ผ่านมาแล้วเราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราว่าปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้าลูกรางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหมก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะตรงนี้เลยแต่วันนี้ไม่ไดู้รับวันติดต่อมาได้เลยค่ะเรื่อยๆเรื่อยเรื่อยเดาเยิดขอเลขอย่างนี้จากเออ วิ้งต้องทักเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยอ่ะต้องเปลี่ยนต้องปเปลี่ยนลึกลับเนี่ยปกติแล้วว่าหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่ต่างๆแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบซื้อเยอะเองหรอไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรเงี้ยแล้ว<อ>ใช่นะสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยากช่วยเขาอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับซื้อเยอะไหม กี่ใบจะชุดละสิบใบห้ามเรามีงบไหมว่าแต่ละแต่ละงวดเรามีงบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ไม่จำกัดเคยซื้อเยอะสุดเท่าไหร่เคยหมดเยอะสุดที่ไปอุดหนุนเขาเนี่ยไม่เยอะค่ะก็หลักพันเออก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเคยได้บ้างไหมเคยถูก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือวันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องหนึ่งกับพี่คริสพี่คริส คริสสิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่ามันไปถ่ายวันเกิดหนูพอดีก็ถูกไปสามตัวพี่คริสให้โช์สัตัวตรงเลยเหรอสัตัวตรงค่ะลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ตัวหลังตัวหลังใบเดียวใช่ใบเดียวสองใบวสองใบรวยเลยสิได้มาหกพันบาทใช้หมดใช่หมดเยสี่สี่สอง หมดแล้วคา้ำมันหมดแล้วจะแล้วบอกใช่ไปถ่ายบางแสนด้วยตรงเจ้าพ่อแสนไปซื้อลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วเอาพันเจ็ดสี่เจ็ดคิดไหมคะอจสีจะหลอกไปพันคิดไหมไม่ได้พันนี่คือรางวัลใหญ่สุดของเราเลยในชีวิตใช่ค่ะความหวังของเราคืออะไรคะการการเล่นลอตเตอรี่ก็เป็นนักสู้16วันชีวิตเรามันต้องสู้ กอมันต้องสู้อะเาวันไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไงมันจะเคี้ยวงอกค่ะเคี้ยวงอกมันยังไงอ่ะมันจะเริ่มกายล่างอ่ะเเริ่มยาวเคี้ยวเริ่มงอกอะเตัวเริ่มเปลี่ยนสีเล่นที่เราคิดมันออกด้วยอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเคล็ดลับการเลือกของเล็กเราคืออะไรอ่ะ เคล็ดลับหรอการเลือกเลขของยาดามันนึกขึ้นในหัวหรือว่าเห็นอะไรถึงจะแบบเอาไปซื้อมันจะเป็นแนวคุยกับแม่ซื้ออ่าอ่ยแต่หนูให้เลขกับพี่พี่แฟนขับฝูกทุกงวดเอาที่งเหรอเนี้ยใช่ค่ะใบหวยเก่งคือสามตัวก็คือออกหมดเลยแต่ว่าไปสลับกันนะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนคือเราบอกไปเลขหนึ่งถึงเก้าฮะแฟนขับเพื่อนถูกสามตัวแต่ว่าเราก็จะไม่ถ้าซื้อเองจะไม่ค่อยถูกใช่ค่ะถ้าซื้อเองจะ ใช่ถูกใช่เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภอยากได้อะไรอ่ะจะไม่ได้จะไม่ได้มีหน้าอะไรอย่าแฟนไม่มีเขาเะียังไงอ่ะคขายังไงขอบคุณมากเลยที่เปิดประเด็นให้อ่ะเรายองนี้เลยเป็นยังไงมันยังไงมันยังไงเป็นยังไงน้อยเนื้อต่ำใจยังไง ก็อย่างงั้นแหละเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วยอ่ะเสียใจยี่แบบผิดไม่ถสมควรอีกมันต้องมันต้องเปลี่ยนไมเคตลบอว่าไม่อยากมีแล้วเดี๋ยวมันจะมีจริงเอองั้นบอกตอนนไปขอหรือยังไปขอหรือยังขอใครคะพี่พี่มีแนะนำไหมคะที่ขอไปได้ไหมคะแม่รักสมีได้ได้เออมีได้มีได้เพระแม่รักสมีหรอเคยขอไหมเคยขอไหมไม่เคยอ่ะลองไปดูไม่เคยขอเรื่องความรักเออของงานของงานของเงินวันนี้ไปทันทีเลยไหมเดี๋ยวก็ตึกเกษรเปิด เลยว่าเรารู้จุดรู้จุดละล็อกเป้ากับเลงเป้าหมายเขาบอกว่าจะต้องแบบเขียนให้ละเอียดนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเราลิสเซอรี่ยังว่าสเปคเราที่อยากได้ต้องประมาโอ้ต้องรีสเสียงนั่นเลยค่ะโอ้ยนให้แม่เนาะเรามียังอะเราเป็เลงไหมเรามีเลงไหมกินอยู่ให้แม่ดูเลยนะเออต้องมีเลงไปเปิดรูปแม่ดูนะนี่จะเอาจองปฝูวีเทสไปยื่นแล้วอยากได้จริง เราต้องเล็งเป้าหมายก่อน่อนยังไม่มีเป้าหมายก็ประกาศไม่ล่าว่าเผื่อใครสนใจยังไงใช้พื้นที่สื่อเป็นประโยชน์หายาดาเคยทำแล้วนะมีแล้วไม่มีแสดงว่าผิดเป้าหมายเขาอาจจะกลัวหรือเปล่ากลัวอะไรคะไม่กล้าเข้าหางะหนูเหมือนอีมิงเหรอไม่เราเป็นดาราดังแล้วใครเขาจะไปกล้าทักหาลองดูลองลองดู คะเออสเปกไปซิเผื่อใครตรงสเปกบอกสิเฮ้ยสเปกใช่ไหมก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยหมายถึงหนูกวนเขาไม่ให้เขากวนเราเป็นจี๊ดครับเป็นสเต็ปอืมไม่ได้เป็นเรื่อยเต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อยต้องบล็อกแบ็คไหมต้องบล็อกแบ็คบล็อกแบ็คเหรอคทักมาเด็กเหรอคะเออทำไมเรารู้อ่ะ มันเป็นไทยป์สากลค่ะมันเป็นทป์สากลจริงๆเราแพ้ไทยป์หมาดิกปะแกงบ้าไปเลยแกงบ้าแกงปวดหัวหรอก็คือยังสดสนิทเลยเลยเลยคนคุยก็ไม่มีหรอลูกไม่มีเคยดูได้เล็กเปล่าเคยดูได้ไดรเล็กหรือยังไหม ไม่ดูเอาไปดูแบบนี้หรอยังไมดูเลยไม่มีแต่ชอบกระเดิมว้าวก็จริงนะจบเรื่องทั่วไปแล้วแต่เรื่องงานชอบนิดนึงดวงใจเทโอพูลแฟนคอนเสิร์ตอัปเตอร์ปาร์ตี้อาขอบคุณมากหนูยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะใกล้แล้วยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ใช่ไหมคะแฟนคอนก็เป็นงานที่เหมือนแบบพวกเราทุกคนโดนใจเทโพูลทั้งทุกเรื่องเนี่ยทั้ง10 เอ้ยทั้งห้าคู่สิบคนนะคะ<ม>ก็จะได้มาแบบเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าก็จะล่ำลาตัวละครกันแล้วมันเหมือนเป็นแบบมันครบแล้วในซีรีส์ชุดนี้<ม>อะไรอย่างเงี<ม>้ยค่ะก็คือจะจัดงานที่มันเหมือนเป็นแบบ after party <ม>เป็นงานแบบสนุกสนุกที่ให้แฟนคลับทุกทุกคนอนะ่ะเขาได้มาร่วมสนุกด้วยแล้วก็เหมือนเป็นแฟนมีด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกันดู<ม>ทีเซอร์คือจอยกันมากเลยจอยมากจะบอกว่าทีเซอร์ ที่ออกมาเบื้องหลังคือหนูกับไมกี้เต้นเพลงยายแลมนะคะแต่ว่าโดนวีฟ่าขอยายแลมแบบติดแกรมแล้วเลยต้องติดแกรมนิดนึงแต่เบื้องหลังในงานจะมีไหมยายแลมจะมาไหมในงานไม่บอกมันเป็นเซอร์ไพรส์ซ้อมเป็นที่ไหนเราถูกยแลมซ้อมหนักไมาโชว์โชว์นอื่น เปียาการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรากําลังประชุมกันอยู่ว่าใครอยากจะโชว์อะไรเพราะว่าคือทางพี่ดิวอะค่ะเขาอยากให้ทุกคนน่ะได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่คือตอนเนี้ยฝั่งฝั่งหญิงของเราอะค่ะก็คือนัดแนะกันแล้วว่าเราจะโชว์อะไรบ้างแต่ฝั่งชายเนี่ยคือมีเรื่องพลิกๆเยอะมาก ใช่เหรออาทิสปอยหน่อยความสามารถของแต่ละคนโดยเฉพาะบุคคลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อนอ๋อม็กี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้อระพคิบตาได้อ๋อแมคกี้ไม่อยากดูเราดูรอดูจะมีโมเมนต์เป็นของแต่ละคู่ไหมค่ะมีไหมคะคู่หนูเหรอคะปนิดาเหรอคะต้องไปหาจับจิ้งกันเราเองอ่าต้องไปซูมกันเราเองหายากนิดนึง ทำไมอ่ะเราเป็นสายช็อตกันอย่างเดียวเป็นสายช็อตค่ะเป็นคู่หยุ่มอ่ะรักแบบหยุ่มหยุ่มรักแบบหยุ่มหยุ่มอ่ะโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวไปเจอกันยี่สิบห้าไปเจอกันได้ที่ยีสิบห้าสิงหาคมเปิดขายบัตรแล้วหรือเปล่าใกล้จะเปิดแล้วค่ะใกล้จะเปิดแล้วเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เองค่ะเดี๋ยวรู้เองตามข่าวเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกทู่ก